เพชรบุญมีหวดไปก่อนครับคาริติสหวดไม่ถึง
คาริติสนี่ซ้อมอยู่ที่ค่ายแฟร์เท็กซ์นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องความแข็งแกร่งนี่มีแน่นอนอยู่แล้ว
ค่ายลูกบุญมีนี่อยู่โคราชนะครับ รอยต่อโคราชบุรีรัมย์ครับ ค่ายนี้นี่โอ้โหนักมวยเยอะเลยครับ ที่โด่งดังสุดก็น่าจะเป็นน้องลาแล้วครับโลมาลูกบุญมีครับไปไกลแล้วครับคนนั้น
ดูจากสายตาเหมือนว่าเพชรบุญมีจะได้ลอยนิดๆนะครับ แต่คาริติสนี่ดูแล้วเขากาดมวยต่ำแล้วครับก้มต่ำด้วย
ย่อครับ
ยกกาดสูงด้วยครับ
ใช่ครับ
กาดขวานี่ไม่มีหลุดเลยครับกันแข้งซ้ายครับ
โอ้แต่เพชรบุญมีนี้แกก็เตะได้สองแข้งนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาครับแข้งหน้าก็แข้งหน้าซ้ายนี่ก็ถือว่าดีดได้ดีครับ นี่มีแข้งขวาหลังครับโอ้เต็มเต็ม
โอ้โห แดงขึ้นมาเห็นเลยครับทันตาเลยครับตอนนี้
แล้วตัวคาริสติสแกขาวซะด้วยสิครับ หวดอีก
โอ้ยืนแบบนี้ก็โดนเลยนะครับคาริติสครับ อาวุธต้องออกเร็วกว่านี้ครับ
แข้งขวาอีกครับโอ้เตะสูงติดบังอีกครับ
ไปรอรับก่อนนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องดีครับคาริติส โดนหมัดขวาครับ เพชรบุญมีต่อยได้แม่นเลย
พยายามเดินไล่ต้อนนะครับคาริสติสครับแต่เพชรบุญมีไม่ตกใจครับ
เห็นว่าครับผ่านมาเยอะครับ ภูธรนครบาลต่อยมา เรียกว่าเพียบครับ มีหมัดแย็บซ้ายครับเพชรบุญมี
แหมสถิติที่เห็นนี่ก็เกิน 70-80 ไฟท์และถ้าไม่เป็นทางการอีก เพ <laughs> ชรบุญมีอายุ 22 ปีนี้น่าจะเกิน100ครับ
แข้งขวา เร็วกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับเพชรบุญมี
แล้วก็ดูได้น้ำได้เนื้อกว่านะเพชรบุญมีครับ โอ้โหประสานกันครับซ้ายกับขวา
เริ่มจะมั่นใจกันแล้วครับเพชรบุญมีครับ ดูจากภาษากายดูจากการเคลื่อนไหว
แต่ต้องระวังหมัดตบของคาริสติสเนี่ยครับ
วันนี้ครับซัดกันแหลกครับ
โอ้ต้องระวังครับเพชรบุญมีครับหมัดซ้ายหน้าของคาลิสติสนี่ถือว่าแม่นยำใช้ได้ครับ เนี่ยครับ ซ้ายหน้าครับคืนด้วยแข้งขวา
ออกมาเน้นหมัดนะครับยกนี้คาลิติส
โอ้เดินหน้าเข้าหาครับคาลิสติสอ่ะ สายพระประเจียดว่ายังไงครับดึงออกเลยไหมครับอ่ะดึงออกไปครับกรรมการครับอันนักมวยเก่าเหมือนกันครับอาร์มี่สศิประภายิม
หรือว่าอนุกูลตามศรีรำครับกรรมการดาวรุ่งว่ากันต่อครับ โอ้
โอ้ยนี่แหละครับโดนแล้วครับซ้ายหน้าครับ
โห อยากจะเตือนดังๆให้เพชรบุญมีได้ยินเหลือเกินครับอย่าไปล้อเล่นกับหมัดคาลิติสครับ
โอ้ตีหน้ายักษ์เข้าหาเลยครับเพชรบุญมี <laughs> เอาโดนอีกแล้ว โอ้หมัดแกแม่นใช้ได้เลยครับคาลิสติส
แม่แข้งขวานี่หายไปไหนครับเพชรบุญมี เนี่ยหลักฐานก็อยู่นะครับชายโครงซ้ายครับ
เอาโดนซ้ายอีกแล้วครับโอ้สองหมัดแล้ว
ต้องมาบ่อยๆครับ ต้องมาครับ
มาซะหน่อย โอ้ มาอีกทีพอถามหาก็มาให้เลยครับแข้งขวา โอ้มาทีนี้มาต่อเนื่องเลยครับ
ในขณะที่คาลิติสเห็นแล้วนะครับว่าหมัดตัวเองนี่มีพลังนะครับ เพราะฉะนั้นน่าจะต้องเน้นหน่อยครับ นั่นแหละครับมาแล้วครับได้หมัดซ้ายหมัดหนึ่ง
หมัดแรกกับแข้งครับ จิ้มซ้ายครับเพชรบุญมีก็เกรงแข้งขวาง้างรอคาลิซิสหวดคืน
โอ้โหหมัด
โอ้โหน่าเสียวไส้ครับ
น่ากลัวครับ
โอ้โดนแข้งมาสวนด้วยหมัด
คือแข้งขวานะครับต้องออกเร็วเลยครับกันไม่ให้หมัดมา เพราะว่าเตะไปก่อนที่หมัดนี่โอ้โหโอกาสที่จะมานี่มันก็ยากครับ ต้องหวดให้คาลิติสนี่พะวงให้ได้ครับ แบบนี้ครับ
เนี่ยครับพอหวดปุ๊บคาลิซิสแกก็เข้าไม่ติดนะครับ เพราะแกต้องพะวงกับแข้งของเพชรบุญมีครับ เอาโอ้ยมาขวาตรงดีครับอุ้ยอุ้ย
เอาอุ้ย
โอ้มีศอกด้วยครับเอาโอ้ต้อง ป้องกันตัวรัดแขนกันไว้ก่อนครับเพชรบุญมี ป้ายหน้ากันไว้ก่อนครับ โอ้ตาตีได้ด้วย
พอได้1และ2 3 4นี่ตามมาทันทีเลยครับเอมานูเอลคาลิติส มาแล้วครับหมัดโอ้โหเดินรัวกับปั้นเข้าใส่แล้ว เดินหน้าเร็วนะครับบวกกำปั้นครับคาลิติส ต้องเก็บต้องบังให้ดีเลยครับเพชรบุญมี
หมัด 1-2 อ่ะ โอ้ สงครามวงนอกล้วนๆเลยครับคู่นี้ครับอ่ะบวกโอ้ยโอ้ย โอ้ต้องระวังครับเพชรบุญมีครับ เตะแล้วกาดตกไม่ได้หมัดคาริติสที่มาเร็วมากครับ
โอ้โหเชื่อว่าแฟนๆนี่ก็อาจจะกลั้นใจดูเหมือนกันนะครับแม่ไม่กล้าหายใจแรงครับเสียวหมัดของคาริติสครับ
โอ้มีเสียวครับมีเสียวแบบนี้
แข้งขวาดีครับ เพชรบุญมี ต้องออกก่อนครับเนี่ยจังหวะเดินเข้ามานี่หวดเลย
โอ้โหเนี่ยครับหมัด 1 2 3เอาวิ่แต่เสียหลักล้มเองครับเพชรบุญมี
โอ้โหโดนหมัดขวาอีกแล้วครับหน้าแหงนหน้าหงายแล้วก็เจาะวงใน
โอ้พยายามจะรัดโอ้ตีได้ครับทีหนึ่งกรรมการแยกก่อน โอ้อยู่ในระยะหมัดคาริติสนี่น่ากลัวนะครับเพชรบุญมีโดนอีกแล้ว
ดูเหมือนว่าคาริติสไม่กลัวแข้งขวาเลยครับ เกาะวงในไม่มีอะไรครับ แห่ทีมงานก็เร่งเลยครับคาริติส
โอ้ยโดนหมัดขวางเพชรบุญมีเหมือนกันครับอ่ะ อ้าว เพชรบุญมีครับทำไมนิ่งๆแปลกๆครับ โอ้ยไปยืนรับหมัดแบบนี้ไม่ดีครับ
เหมือนแกจะนิ่งแล้วก็รอส่วนด้วยแข้งนะครับเพชรบุญมี
โอ้แบบนี้มันมีโอกาสพลาดได้ครับ โอ้คาริติสโอ้
โอ้โหโดนหมัดขวาอีกแล้ว
อ้าวแหม โอ้โดนทั้งซ้ายทั้งขวาครับอ่ะหัวแข้งขวาคืน
แม่แกหมดหรือเปล่าครับเพชรบุญมี เหมือนจะก้าวขาไม่ค่อยออกแล้วครับตอนนี้
กลายเป็นฝ่ายร้อยคาริซิสเข้ามาหาครับ โอ้คาริซิสแกก็สาวมาเป็นว่ายน้ำเลยครับ
แล้วก็ไม่ได้มีแค่หมัดนะครับจะมีแข้งด้วยนะครับคาริติส
โอ
โอ้โห
้ย
แม่โดนซ้ายบ่อยเหลือเกินครับ
โอ้
โอ้โหโดนขวา
ย โอ้ซ้ายด้วยครับอ้าว โอ้คาริซิสขยันจริงๆครับโอ้เพชรบุญมีสถานการณ์โอ้ยหมดยกซะก่อน
Blue corner.
โอ้แล้วก็เป็นไอมานูเอลคาริสติสครับโอ้นักมวยฝ่ายน้ำเงินครับชาวกรีซครับเอาชนะคะแนนไปได้ครับโอ้มาแซงปลายครับ